ผู้การ สาขาพระรามห้านะครับเรามาดูกันว่า แต่ รุ่นนี้เป็น Everest สิบ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ คือระหว่างรุ่นสิบกับรุ่นสปอร์ตนั่นเอง ผู้การ นะครับ นี้นะครับ สีเงินหรือสีทองสามารถเลือกได้ผู้การ ตัว ให้อีกด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับ เป็นโทน ตัดตัวโทนดำเงาอะครับตัวสีดำตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็น สีเทาด้านหรือดำเงาเลือกได้หมดนะครับตัวไฟหน้าตัวกระจังหน้าตัวนี้ครับไฟหน้า สามนะครับ เป็นรูปทรงตัว ยู เป็นไฟสีขาวนะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี นั่นเองนะครับตัวไฟ ตัวคิ้วกษัตริย์ผู้การ ไฟ ตัวด้านข้างนะครับตัวซุ้มล้อนะครับ รูปฟันเฟืองขนาดขนาดสามนิ้วนะฮะส่วน ล้อแม็กจะเป็นขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะฮะเสริมหล่อในส่วนของตัวตัวแม็กรูปทรงตัว Y นะฮะรูปทรงตัว Y แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์ ไม่ได้ไม่ได้เสริมหรือใส่เปลี่ยนเข้าไปนะครับแต่ว่า นี้เป็นยาง เอ ที ยาง อาร์ ที เนี่ยสามารถจะวิ่งได้ทุกพื้นผิวท้องถนนก็ว่าได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวยางเนี่ยมันต้องแลกมากับความหล่อ ลูกค้าเลือกความหล่อ แต่มันก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามาในตัวรถอย่างหนึ่งคือ มีเสียง ในส่วนของตัวฟิล์ม เซรามิกให้ฟิล์มเซรามิกเนี่ยเราสามารถจะเลือกความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยว่าเราดูภายนอกเนี่ยดูมืดเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ามันแตกต่างกันยังไงตอนนี้ก็คือเรามาดูภายนอกก่อนตัวกระจกมองข้างนะครับในส่วนของตัวกระจกเนี่ยเราก็และ สีดำเงาตัวหลังคาด้านบนนะฮะเดิมๆเป็นรถสีขาวอยู่แล้วแต่ว่าเราเสริมหล่อในส่วนของตัวแรปสีดำเงาหรือสีเทาด้านดำด้านเลือกได้หมดนะครับผู้การสุนทรทำตามใจลูกค้าก็ว่าได้นะครับในส่วนของตัวมือจับ เป็นตัวคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตัวนี้ก็คือ ช่วยในการป้องกันรอยเล็บป้องกัน เลยนะครับเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งครับ ฟิล์มภายนอกเนี่ยมันมืดแต่เราดูภายในแล้วเนี่ยมองว่าที่กระจกนะ บอกเลยว่ามองจากข้างในสบายตามาก ในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับรุ่นนี้ สิบนิ้วนะฮะมาพร้อมกับตัว Sync โฟร์ เอ Sync โฟร์ เอ สามารถจะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับพร้อมกับตัว Wireless Charge นะครับพวง สามารถจะปรับสูงต่ำได้นะครับไม่ต้องดูแลในส่วนของตัวน้ำมัน power เลยแล้วก็ผู้หญิงขับเคลื่อนได้ง่ายมากแค่สตาร์ทรถมาสามารถจะหักวงเลี้ยวได้รอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับตัว ก็ในส่วนของตัว อ่าด้าน ให้ก็เป็นจุดเด่นที่มองดูดุดันขึ้น ของเดิมเป็นไฟท้ายธรรมดาแต่คันนี้ผู้การสุนทรติดตั้ง พอ เวลาเราเปิดแล้วไฟท้ายจะเป็น สามจุดสี่ จุดแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวสปอร์ตรุ่นนี้เป็นเทรนนะครับแต่งเป็นสปอร์ตนะครับเน้นย้ำคือแต่งเป็นสปอร์ตระหว่าง สามแสน ได้ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ดำเราทำให้นะครับเราทำให้แล้วก็ตัวโช้ค ด้านหลังจะเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับไม่มีการเปลี่ยนจริงๆอ่ะ ก็ทำได้นะครับอันนี้ เลยว่ารถ นอนได้หมดเลย สุนทรคืนให้นะครับไม่เก็บไว้ครับเกะกะที่บ้านครับเราคืนให้หมดทั้งหมดนะฮะฝาถาดท้ายกันน้ำใส่ให้ด้วยนะครับใส่ให้ด้วยอ่า เนี่ยฮะในส่วนของ สี่หมื่น หาผู้การสุนทรได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับ ผู้การสุนทรยินดีให้คำปรึกษายินดีในส่วนของตัวไฟแนนซ์สินเชื่อนะครับลูกค้า เป็นหรือสงสัยในตัวของตัวอาชีพว่า ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับโทรให้คำปรึกษากันก่อนมาทำความรู้จักกันก่อนแล้วก็จุดไหนที่เป็นจุดด้อยของลูกค้าที่ว่า ได้ผู้การสุนทรยินดีช่วยทุกเคสนะครับติดต่อหาผู้การสุนทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับผู้การสุนทรยินดีให้บริการทุกเคสนะครับวันนี้ก็มีรถนำเสนอคันนี้ดีหนึ่งคัน
โอเคถ่ายรูปกัน